May the force be with you. แต่วันนี้นะครับผมจะไม่ได้มาพูดถึง The Force ที่จากหนัง Star Wars นะครับแต่ผมจะมาพูดถึงวิธีการให้นักธุรกิจและผู้ประกอบการทุกคนสามารถที่จะมีพลังอันมหาศาลที่ผมเรียกว่า The Force Method นะครับแล้ว The Force Method คืออะไร F ตัวแรกก็คือ Focus ครับหากขาด Focus ก็เหมือนเราไม่รู้จะไปไหนอ่ะแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่มีทิศทางเป้าหมายที่ชัดเจนกับชีวิตของเราเราก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าความสำเร็จของเรามันหน้าตาแบบไหนดังนั้นข้อแรก F แรกคือ Focus ตัวที่ สอง O ก็คือ ownership นั่นเองนะครับ ownership คืออะไรครับ ownership คือการที่เรามีความรับผิดชอบต่อเป้าหมายของเราต่อชีวิตของเราต่อทุกอย่างที่เราต้องการจะทำหลายครั้งอ่ะมันง่ายมากที่เราจะโทษสถานการณ์โทษคนอื่นโทษคนนู้นโทษคนนี้โทษว่าเราเกิดมาอยู่ในสถานะไม่ดีอยู่ในบ้านนึงคืออะไรก็ตามคือมันโทษได้หมดแต่ ownership คนที่ประสบความสำเร็จนั้นล้วนแต่มี ownership คือเขาไม่ปล่อยให้ชีวิตของเขาอยู่ในโชคชะตาของใครและยึดมั่นในการที่เขาจะ take control หรือว่าตั้งมั่นมุ่งมั่นและก็ลงมือทำทุกอย่างที่เขาต้องการสร้างมันกับมือนี่คือ ownership ครับใน force R ตัวที่ สาม ก็คือ resilience resilience เนี่ยเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่เมืองนอกพูดกันถึงเยอะมากเป็นภาษาไทยง่ายๆเลยคือความอึดครับอึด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 ต่ออุปสรรคอึดต่อความท้าทายวันก่อนผมได้มีโอกาสนั่งกินข้าวกับคุณนาฟิสเจ้าของเพจสมองไหลเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยถูกฝึกมาให้ไม่รู้จักที่จะแพ้เพราะหลายคนเนี่ยไม่ได้เล่นกีฬาแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยการเล่นกีฬาเนี่ยโอเคมันมีกลุ่มคนที่เล่นกีฬาแหละแต่ในช่วงเด็กๆเนี่ยบางคนพอเขาพ่ายแพ้ปั๊บครั้งเดียวเขาก็จะล้มเลิกเลยแต่การที่เราแพ้ครั้งแรกมันไม่ได้แปลว่าเราจะแพ้ตลอดไปนักกีฬาเนี่ยทุกคนจะถูกฝึกให้แพ้ปั๊บเรียนรู้ปั๊บฝึกฝนแล้วก็ up level ไปเรื่อยๆคุณนาฟิสเนี่ยเป็นนักเทควันโดมาก่อนดังนั้นเขาก็เลยได้วินัยของการฝึกฝนมีความอึดในการไม่ยอมแพ้ทุกอย่างคือเป็นโอกาสให้เขาได้ลงแข่งลงแข่งปั๊บแพ้ก็ไม่เป็นไรก็ซ้อมลงใหม่แข่งใหม่แพ้รอบหน้าก็ไม่เป็นไรก็ทำใหม่แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆอันนี้ครับคือ resilience ความอึดยังไม่เพียงพอครับ C คือ clarity หรือความชัดเจนผมเคยมีโอกาสถามเพื่อนๆและถามน้องๆถามว่าอยากรวยไหมทุกคนบอกอยากรวยหมดแต่อยากรวยเท่าไหร่และอยากรวยเมื่อไหร่และเงินเท่าไหร่ที่เพียงพอในการใช้ชีวิตเหมือนที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะติดตามช่องของคุณลงทุนกันอยู่เขาก็บอกว่าเขามีเป้าหมายชัดเจนเขาอายุสิบแปดเขาจะเกษียณตอนสามสิบแล้วเขาก็คำนวณมาว่าตอนเขาอายุสามสิบเขาต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วเขาก็ทำงานสร้างธุรกิจลงทุนทำงานสร้างธุรกิจลงทุนแบบนี้เป็นไซเคิลไปเรื่อยจนเขาถึงเป้าหมายดังนั้นการเซตเป้าหมายมี clarity มีความชัดเจนในเป้าหมายสำคัญมากๆนะครับ E ตัวสุดท้าย execution ครับ execution ก็คือการลงมือทำนั่นเองการลงมือทำเรียกว่าเป็นปัจจัยสำคัญหลายคนมีไอเดียอยากทำบอกเอ้ยอันนี้ดีอันนู้นดีฉันน่าจะทำแบบนั้นบ้างแต่พอเอาเข้าจริงๆจะลงมือทำเนี่ยลงไปแป๊บเดียวเลิกทำและนี่แหละครับคือ The Force Method หากชอบฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็หากอยากได้ พี ดี เอฟ ทัก inbox มาใน ไอ จี เขียนคำว่า Force มาหาผมแล้วเดี๋ยวจะส่ง พี ดี เอฟ ไปให้มี wallpaper แล้วก็มีบทความเพื่อจะให้เตือนใจเพื่อนๆให้ทุกคนพิชิตเป้าหมายของทุกคนนะครับแล้วพบกัน episode หน้าบ๊ายบาย